วัดเกตชยาราม หมู่ สิบเอ็ด ตำบลห้วยทราย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยพระอธิการสายชน ฐานิสโร เจ้าอาวาส ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมสร้างบุญกุศลใหญ่ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเททองหล่อพระพุทธมุนีศรีมงคล เพื่อประดิษฐานในหอพระไตรปิฎกหรือหอไตรกลางน้ำ ในวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการ เก้านาฬิกาพราหมณ์ประกอบพิธีบวงสรวง สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพระภิกษุสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่งปรกประกอบพิธีเททอง จึงขอบอกบุญขอเชิญชวนท่านผู้ใจกุศล ร่วมบุญทองแท่งใหญ่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทองแท่งเล็ก สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ร่วมจองเป็นเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่านร่วมบุญได้ที่พระอธิการสายชน ฐานิสโร ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ แปด สาม สาม สี่ ศูนย์ ผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกล สมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด เก้า แปด เจ็ด ชื่อบัญชีวัดเกตชยาราม ร่วมสร้างบุญใหญ่กับวัดเกตชยาราม ในครั้งนี้ได้บารมีมหากุศลใหญ่